เข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
เข้าห้องน้ำอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ราตรี
สวัสดีครับเชิญเลยครับ มาจากไหนครับ
กระสอบเลย
อ๋อมาจากวัดเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะแม่
นี่เอาใส่ตู้เย็นเลย
ไม่ได้ จะกลับแล้วนะบ้านโอ้แล้วก็จะกลับ
นี่จะเอาเดี๋ยวไปเอามา
อันนี้ของลุงพลนะของลุงพลเอาไปใส่ในรถเดี๋ยวเขาเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ อันนี้มินน้อย เปิดประตูให้หน่อยจ้า
ให้แม่มินน้อยมารับเอา
จะกลับมานี่แล้ว
เห็นเดินเดินระวังที่นอนระวังเดินตัวปิวไปอย่างนั้น
โอ้ทุกครับด้วยตัวเล็ก ทุกครับ
มองเห็นก็สาธุเลยเนาะ
โอ้เก่งมาก เออเห็นใช่ไหม
เห็นปู่สาธุเลยโอ้เก่งมาก
เปิดรถให้หน่อยค่ะ
ดูดูดูสาธุ
เปิดล็อกแล้ว
น่ารักจังเลยอ่ะ น้องเคยเห็นหรือเปล่าครับ ยังครับไม่เคยเห็นเลยเหรอคิดว่าไปดูในคลิปมาอะไรมาคิดว่าไปดูช่องยูทูบมาน้องสาธุครับสวัสดีค่ะ
ครับ
เก่งจังเลยทำไมน่ารักอ่ะ ขวบลังคะ ขวบ3 เดือนน่ารักมากโอ้สวยเลยลูกสวย
ไปเลี้ยงหมาก่อนหมาไม่ได้กินข้าวอะไรวะ
สาธุโอ้เก่งมากเลย
อะไรนะ
เลี้ยงหมาก่อนไม่ได้ดูหมาหลายวันแล้ว
มีคนดูแลให้อยู่
ตรงนี้มีบ้านทรงไทยอยู่ไหมใครอยู่แถวนี้มั้งครับ บ้านทรงไทยที่อยู่ตรงข้างหน้านี้ อยู่หลังเดียวเนี่ย
อยู่ตรงนั้น
อยู่ข้างหน้า
ตรงนี้ใช่ไหม
มนทิลาเรือนไทยอยู่ตรงไหนคะ
ไม่ไกลอยู่ตรงนี้เอง
ไม่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวพี่เขาจะไม่รู้เขาจะมาหาหรือ
ให้แกมานี่ก็ได้
เขามีรถไหมล่ะ
มี
รถในหมู่บ้านเยอะ
พวกกิ๊บติดผมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่
ที่มีเป็นเหมือนเครื่องสำอางป่ะ แวะเขาบอกเขาจะแวะ ถ้าไม่มาเขา วางอยู่ค่ะวางอยู่
นั่นเห็นไหม
กดเลย
โอ้มีหลายอย่าง
เดี๋ยวนี้ตาออก
เดี๋ยวส่งตามไปพรุ่งนี้วิ่งไปบินเมื่อไหร่ โอ้ยเดี๋ยวผมส่งไปให้
ไปตอนลงมาไปคืน
ตอนไหนก็ทัน
อันนี้
อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าแม่กินบางเฮ็ดโคมอันนี้ก็เลยเอามานำมีเฮ็ดพอแล้วก็อันนี้เฮ็ดโป้ด้วยค่ะ
แม่กินเป็นไหมเห็ดขมอ่ะ
ว่าเอามาซื้อๆค่ะแม่
ถ้าแม่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่เขามาเผื่อว่าแม่กินเป็นไหมเห็ด
โอ้ยให้เขาพูดบ้าง
โอ้
ผมเอาออกไปโอเค
โอ้ยคนนี้พูดไม่หยุดเลย
ได้
จริงเลย
ปวดหัว ปวดหัวจริงๆเลย
ปวดหัว
นี่เห็ดปวด
ผมว่าเป็นคนพูดคำเดียวจบ คนนี้พูดคนนี้พูดคนนี้พูดต่อกันอยู่นะ
จะได้นี่บริเวณประวานให้กลับทางไหนเลยคะกลับไปทางนี้
ลูกนิด
ไม่ซื้อจากเขาปานแล้วผักหวานแม่เจ้ยแล้ว ได้
อันนี้ใส่กำไลใช่ไหมพอเรา หนีบกำไลไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมข้างหนึ่งเราก็จับอย่างนี้ข้างนี้เราก็สอดเข้าไป เราจะไม่ได้ต้องเรียกคนอื่นใช้ไง
มันละลำใส่กำไรลำ
เวลาเราใส่กำไลเราคีบตรงนี้เราคีบไว้ตรงนี้
ถึงแล้วนี่
แล้วก็จับตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็
ครับ
สอดเข้าไปแล้ว
ครับ ถามหาลุงลุงไปแล้วอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะมันฉุกเฉินมันแบบว่ากระทันหัน
ไม่ใช่รีบมา เดี๋ยวคุย
ไม่รู้ตรงไหน
อ่ะ พี่
คะ
ลุง
ครับแม่นึกว่าแม่จะมาตอนเที่ยง
โอ้ยมาตอนเที่ยงได้ไง เพราะว่าน้องเขากลัวจะ กลับดึกดึกดื่นดื่นเราก็เลยรีบออกกัน เมื่อเช้านี้ ไม่เป็นไรหรอกลูกเอ้ยเจอหน้าคราวหน้าก็เจอกันก็ได้ลูก
ครับผมเพิ่งถึงเจริญศิลป์เนี่ย
ใกล้
เจริญศิลป์
ใกล้ๆ
อ๋อเจริญศิลป์เอาเราศิลป์มาฝากแม่ด้วยนะ แล้วเจริญศิลป์เอาศิลป์มาฝากแม่
อ้าวแล้ว แม่เพิ่งมาถึงใช่ไหมเนี่ย
ค่ะเพิ่งมาถึงค่ะ
ไม่ได้ไม่ต้อง
แม่ทานข้าวยังอ่ะ
ทานแล้วค่ะเพิ่งทานกันมา ยายสมรพาไปเลี้ยง
งั้นเดี๋ยวผมวนไป
โอเคค่ะ
โอเคลุงครับ ไปถึงนี่เองนี่
แม่สมอนมาเลี้ยงอ้าวสวัสดีจ้าเพื่อนสวัสดีจ้า
เพื่อนเอาเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ
เป็นแต่ปีที่แล้ว
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องกัน
เท่ากัน
เท่ากัน
โอ้เท่ากันเลยนี่
อันลูกปุ๊หลานปุ๊ ฮะ ที่ใส่กำไร เห็นไหมป้าจะสอนให้วิธีทำใช่ไหม
แล้วเพื่อนยายล่ะ
เวลาเราจะใส่กำไลใช่ไหมถ้ามันมี
จะเป็นพี่เขา
จะสอดเข้า
พี่เขาหมดว่าแต่จะเกิดนานเหรอ
ใช่ เธอเกิดเร็ว
เกิดเอาโอเคแล้วหรือว่ามีเวลาอยู่อีก2 ปีทำให้ดีที่สุดนะ
เพื่อนยายนี่ไง
โอ้ไม่เป็นแล้ว
มีแห้ง
เป็นเพื่อนกับเรา
เอาไปใส่หลัง
แก่แล้วจะมาเป็นเพื่อนกับเราไม่ได้
ทำกันเพราะว่าป้า
กำลังมีแห้งกับป้า
ป้าก็ต้องทำเองหนีบไว้ใช่ อ้าวสวัสดีจ้า
แล้วที่บินผม
หาไม่เจอไม่รู้ ไม่รู้
ยากเหรอ
สอนหลานปุ๊เขาละเดี๋ยวปุ๊ อ่ะป้าท้ายบ้านมาม้วงแต่ไปถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละ
อันนี้คือ
อันนี้เวลาเราจะใส่กำไลใช่ไหม
ใส่กำไร
เราก็
เงินกำไรทองกำไรลำ
เราหนีบไว้
ใส่กำไรลำ
เพราะเราใส่คนเดียวใช่ไหมเนี่ยอันนี้มือนี้เราก็ถือไว้ แล้วที่เราจะสอดเข้าไปเนี่ย ถ้าเราทำคนเดียวมันก็จะยากใช่ไหมถ้าอันนี้มันเหมือนเรามีสองมือ
ยายยาย
เออนั่นแหละเอาไปใช้เถอะยายไม่มี
ใช้แล้ว
คันจมูกว่าอะไรขึ้นตาเลยเนี่ยตาไหล
ทันใจดีเนาะ
ต้องค่อยๆทำดิคะ
ทันใจดี
ถอนจมูกแล้ว
อะไร
ใจไม่เห็น
ที่สอนจมูก
เดี๋ยวลุงจะมาแล้ว
อ๋อ อันนี้เหรอ
เออ
ใช่
ที่ถอนขนจมูก
เอาไปแกะ
เอาลุงพันธุ์ที่กลับมาวันนี้
ลุงพัดอยู่ไหน
นี่ไงมาเมื่อกี้น่ะมา
ไปด้วยกันเหรอคะ
ไม่คนละทางคนละทางแต่วนกลับมาพร้อมกันที่นี่ แต่ลืมของ ก็นี่ที่นี่สอนก็ทำแบบนี้
มีเวลาใส่กำไรข้อมือนะกำไรใส่ลำใส่อะไรอ่ะเราไม่ต้องให้ใครช่วย
ลุงพันธุ์เดี๋ยวของลุงพันธุ์มา น้องเอ๋มันใส่กำไรกับเขาเนี่ย
จะไปไหว้พระ
เอาแล้วใครจอดติดเครื่องอะไรเธอจะไปใส่อ่ะ ย่าจะไปไหนเรือเพิ่งมาจะไปบอก ฮะ
ส่งมาที่ไหน
มาส่งให้กับลุงไปกรุงเทพ เอามาจากกกอก เอามาจากกกอก เอามาจากกกอกแล้วก็เลยมาส่งนี่แล้วก็ไปกับป้า
ที่นี่หนาวกว่าที่โน่นอีกเอาไปมาเขาบอก14 องศา
ไม่เชื่อร้อนเนี่ย เนี่ยเดินยืนออกไปร้อนเลย
แดดใช่ไหม
มาแล้วลุงพันธุ์วิ่งมาแล้วลุงพันธุ์มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วช่องใหญ่มาแล้ว เอาแอนไม่เห็น แอนไม่เห็น
อ๋อจ้ะ
เอาลุงพันธุ์สวัสดีค่ะ
พอดี
ย้อนกลับมา
ครับผม พอดีผมพันเอา ผมไปเอาพระไปส่งวัด
ไหว้เลยบอก
ผมเอาสาร
เอาไหว้เลยบอกไหว้สีเลยบอก
ยกไปแล้วเหรอ เอาไป
จดตัดขนจมูก
ครับผม ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง
ถาดใหญ่มีแล้วครับ
อยู่สกลนะก็รถเป็นหมอลำเสียง
ไปไหมปุ๊บ
พี่จะขึ้นด้านบน
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมัคร channel ด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ คุณแม่ราตรีก็มา ไหว้ก่อนที่จะเดินทางนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วอันนี้ไว้ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
อันนี้วัน ต้องไปไหว้ เนี่ย เป็นหน้าประจำวันวันอาทิตย์